ขาเป็นยังไงครับ
หมอบอกว่าต้องผ่าเอา ผ่า เป็น อะไรอะกระดูก
เหมือนข้อเสื่อมอืม
มันจะดังก๊อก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  แล้วเจ็บมาก
เจ็บ เจ็บสองข้างไหมครับ
ข้างเดียว
เจ็บข้างเดียว
ล้มบ่อย
ก็คือไอ้ล้มไอ้ข้างที่เจ็บนี่แหละหกล้มบ่อย
มา หอกล้มบ่อย
เพราะว่าไม่มีแรงหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เดินแล้วมันมันสะดุดอะ
อื
เดินสะดุด
ม เจ็บก็เลยไม่ยอมเดิน
ไม่จือไม่ใช่เจ็บไม่ยอมเดินก็มันเดินแล้วมันเจ็บอ่ะ <laughs> มันก็อ้าว
มันก็ทุกข์ทรมาน
ทุกอ่าใช่
เออเวลาเห็นลูกหลานไปไหนได้ไปกับเขาไหมฮะแต่
ไปค่ะ ก็นั่งรถเข็น ใช่ก็ก็ต้องทน
ก็ต้องใช้วิธีทนเอาเจ็บอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทนเอาทน เป็นเป็นมาสองปี
อืม
เป็นมาสองปีค่ะเป็นมาเป็นเอาหนักๆเมื่อปีห้าเจ็ด
แข็งแรงอ่ะฮะ แล้ว ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่คือยังไงฮะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมัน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 แบบมันไปกับเขาไม่ค่อยได้เลยมัน เดินกลางคืนนอนก็ปวดนะแต่ไม่กล้าบอก
อ๋อนอนก็เจ็บ
บอก นอนก็เจ็บ
แล้วทำไงฮะก็ทายานวดกันไป
ก็ อ๋อใช่ไปนวดมาไปนวด
เออ ครับ
ไปนวดลูกก็พาไปนวด
ก็แค่แค่หายชั่วคราว
หายแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาอีกละ
เออ อ่าฮะ
ดูฟ้าวันใหม่ ก็บอกว่าเนี่ยมันมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรตรงเนี้ยพระอาจารย์กินตัวนี้ล่ะ
อืมอืมอืม อืมกิน
ลองค่ะลอง
ลองกินสูตรสีอะไรฮะอามาทำได้ไหมฮะ
สีชมพู
อามาเป็นคนดูเอง
เป็นคนดูเอง
แล้วก็เลือกสีเอง
แล้วก็บอกให้ลูกไปซื้อ
โอ้ไปซื้อมากินปั๊บ
ซื้อมากินครับวันที่ห้าธันวาไปเลยวันที่ห้าธันวา
ปี
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดปีที่แล้วนะฮะอ่ะ
อ่ะ กิน ซื้อมากิน กินกินไปหนึ่งหนึ่งขวด กินไปหนึ่งขวด
กินวันละกี่เม็ดครับ
เช้าสองเย็นสอง
อ่าเช้าสองเย็นสองอ่าฮะ
อ่าเช้าสองเย็นสอง เดินเหินเออดีขึ้นนะ
ม้าม้าไม่โกหกนะ
ไม่เคยพูดจริงๆ
นี่ออกทีวีนะ
เอ้ย
อย่าล้อเล่นนะ
ไม่เล่นล้อเล่น
ถ้าโกหกเดี๋ยวโดนจับนะ
ไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ได้แก่แล้ว อ่าต้องมีสัจจะ
อ่าอ่าอ่ารู้สึกดีขึ้น
อ่า ดีขึ้น ดีขึ้น
เดินได้
เดินได้
มีเรี่ยวมีแรง
เดิน อ่า
ยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเจ็บไหมครับ
ก็ยังยังเป็นอยู่
อืม
ยังเป็นอยู่ก็ก็หมายถึงว่าถ้าเดินแล้ว เอาแค่นี้เดี๋ยวก็พอคือนอนแล้วไม่เจ็บอ่ะก็ยังโอเค
เออ
คือถ้ามีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บ ก็แสดงว่าอาตอนนั้นที่ข้อมันเสื่อมอะนะฮะ
อ๋อ ครับ
มันอาจจะไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น
อืม
คือข้อเสื่อมเนี่ยมันจะมีทั้งอักเสบและไม่อักเสบ
อืม
นะฮะถ้าอักเสบเนี่ย ดีนะ มันทำให้เรารู้ว่าเราปวดถูกไหม
ค่ะ
อ่า
แต่คนที่ไม่อักเสบนั่นสิ เขาไม่ปวด
อันตรายกว่า
ไม่ไม่มีอะไรเลยพอมารู้อีกตัวก็คือเดินไม่ได้แล้ว
อืม อืมเออนะฮะทุกวันนี้ไปเดินห้างต้องนั่งรถเข็นไหมฮะ
ไม่ต้องสบายมาก
จริงเหรอฮะ
จริงๆ
ไม่นั่งแล้วนะ
ไม่นั่งแล้ว
แล้วเดินได้แป๊บเดียวป่ะฮะ
มือตั้งนานโอ้ยนานนานมาก คนคนที่คนที่ดูแลอยู่อ่ะ
ครับ
เอาป้าหายได้ยังไงอะป้า บอกเออ
เขาเขาขอนั่งรถเข็นแทนหรือเปล่า
ตอนนี้ผมเออ
เลย ทักเลยโอ้โหดี
เห็นบอกว่าสายตาก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นด้วย
ไลน์จนลูกชายต้องสะกิดให้เลิกเหรอฮะ
<laughs>
แหมฮะ แหมจริงป่ะฮะ
อ่าเล่นใช่
อ๋อแชทไลน์กับไลน์กับใครฮะ
อ่ะ อุ้ยเพื่อนเยอะ
หนุ่มๆ
เพื่อนอ่า
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับมาครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหก และอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป